เข้าแล้วหมุนแล้วครับหมุนแล้วขึ้นแล้ว ขึ้นแล้วอย่างสวยงาม โอ้โหเสียงกึกก้องกัมปนาท เราไปลุ้นต่อไปว่าร่มสกางสมบูรณ์หรือไม่ ไฟมีชื่อว่ากระทิงแดง จุดแล้วครับท่าน เบิ้งเอาเดี๋ยวเด้อสารแกนั่น หัวเงาะแซมเหล้าเด้อนั่น เข้าแล้วครับ หมุนแล้ว ขึ้นแล้วครับ กระทิงแดงขึ้นอย่างสวยงาม เรามาลุ้นต่อไปว่าบั้งไฟจะ ล่มสกางสมบูรณ์หรือไม่ เขาเพิ่งมาเขาไม่รู้จักกติกา จุดแล้วครับท่าน วิ่งเข้าสู่บังเกอร์นะครับเข้าแล้วเริ่มหมุนแล้วบั้งไฟเริ่มหมุนแล้ว ติดช่างแอร์หนึ่งครับ โอ้โห เบิร์เอา ระวังนะคะ
นี่แหละครับ
แม่อย่างนั้นแหละมัน
นี่แหละครับ
ถ้าแตกแล้วมันจะปัง มันอันตรายนะครับ โอ้โห ก็แปลงกายไม่ได้จุดเลยทีนี้
นี่แหละครับคือ เหตุที่มันไม่คาดคิด นะครับก็ให้ระมัดระวัง ห้ามเข้าใกล้เขตพรมแดง นะครับบ้านนี้ไม่ได้จุดนะครับจุดให้เอง
นี่แหละคือข้อผิดพลาดอันตราย
นะครับ
โอ้ย ขอเป็นกายสอบถามอาจารย์ในเสียใจครับทีนี้คุยเอาไว้ว่าขึ้นเหมือนเดิม ขึ้นแล้วครับรัชตะโซล่าเซลล์ ขึ้นอย่างสวยงามครับ เรามาดูรอดูว่าร่มกลางสมบูรณ์หรือไม่
ค่ะในงานประเพณีบุญบั้งไฟของเรานะคะ หลายๆท่านที่เขาเข้ามาเยี่ยมชมในบุญบั้งไฟแห่งนี้นะคะ อาจจะเห็น
บ่กลาง
มีพี่น้องเอาดอกไม้ไป
ลมบ่กลางโอ้เกือบบ่กลาง สุดยอดสุดยอด
เพื่อที่จะ
ร่มกลางสมบูรณ์ครับท่าน
นึกว่าจะไม่กลาง
ฟังนะครับบ้างนี้จะลงบริเวณเต็นท์อำนวยการนะครับ
เข้าแล้วครับ ถึงแล้ว เทพดาวเหนือ ขึ้นอย่างสวยงาม สถิติปีที่แล้วนะครับแชมป์นะครับบั้งนี้ บั้งกำลังขึ้น ราชาคุณเหงียนจนขัดคอ
ระวังบ้างที่จะลงนะครับบริเวณ เต็นท์อำนวยการ ดูบั้งไฟนะครับไม่ต้องวิ่งนะครับ เออมันไม่โดนหรอก แยกทางเข้าลานจุดนะครับต้องดูดีๆ
ของเทพดาวเหนือนะครับปีที่แล้วแชมป์นะครับปีนี้ก็อาจจะ ธงเขียวขึ้นแล้วครับท่าน อรุโณทัย สองห้าหนึ่งเก้า รับประกันคุณภาพโดยช่างวิทย์
ลงสวย ลงหมองเดียวกัน
ทยอยออกมาแล้ว ทยอยออกมาแล้ว เราจะเหลือคนจุดไม่เกินสองคน
มีกระโดงแหน่กระหังไหม
กำลังแต่งรูนะครับเอาน้ำมันราดรูแล้ว
ดูด้วยนะครับบั้งไฟลงอย่างสวยงาม ใกล้เคียงจุดเดิม นะครับปีนี้ถือว่า สุดยอดเลยนะครับ ลงสบายจุดศูนย์หนึ่งวินาที
เริ่มหมุนแล้วครับ หมุนแล้วยกตัวขึ้นแล้วครับ
กำลังทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้า ก็คือลำดับการจุดที่ยี่สิบสี่ อรุโณทัยสองห้าหนึ่งเก้า
จุดแล้วครับท่าน อารุโนไทยก็ยังไม่ลงนะครับ
จับตาดูให้ดีครับ
เอาแล้วหมุนแล้วครับ
รัศมีการทะยานขึ้นของบั้งไฟบั้งนี้ดูให้ดีครับต้อง
เข้าต่อเลยนะครับคำถาม คำถามที่ครับเข้าเลย ตามด้วยศิษย์วัดป่า
เทคนิคสูงครับเขาเรียกว่าเทคนิคการสับราง เก่งเหมือนอาจารย์อภิชัยเลยนะครับ
ครับ
เขาบอกมา
วิ่งเข้าที่กำบังเลยนะครับ
บั้งไฟของ บั้งไฟของท่านเนี่ยขึ้นแน่นอนแต่เราต้องรักษากติกานะครับ
ที่กำลังเริ่มใหม่อร่อยหอมเค้กอีก หวังกันเลยนะครับ ศิษย์วัดป่าก็เชิญเลยนะครับเข้าลานจุดได้เลย เราจะทำเวลาไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่าบั้งไฟเรามีเยอะ
ครับท่าน เราก็ทำตามกติกากันแล้วกันนะครับ
ตัดคะแนนแต่แม่โถอยู่ไปจบ
เข้าแล้วเริ่มหมุนแล้ว เริ่มหมุนแล้ว เรื่องของความสมบูรณ์หรือไม่ บั้งไฟทุกวันนี้ขึ้น อยู่กับจังหวะของลม นะครับถ้าลมการสมบูรณ์จังหวะพอดี ก็จะทำเวลาได้เยอะ เข้าต่อเลยนะครับเสี่ยวฮัก number two ตามด้วย นาหัวแมงวันและขอบตาเด็กสมบูรณ์
ลำดับการจุดที่ ยี่สิบเก้า นะครับเซียวฮัก number two นะครับเข้าสู่ลานจุดได้เลย
รับประกันคุณภาพโดย สังกะรีเชี่ยวชาญพิเศษลุงมี สถิติปีที่แล้วจำไม่ได้นะครับแต่ว่าบอกว่าได้ที่สองนะครับ หมุนแล้ว เข้าแล้ว หมุนตัว จุดแล้วครับท่าน เข้าต่อเลยนะครับ แค่ดาวเหนือส ตามด้วยบุตรผู้น้อย รอชื่อเข้าเลยนะครับ ราคาคุยบั้งไฟบั้งนี้นะครับคุยเอาไว้ว่า เป็นบั้งทดสอบนะครับอย่าเข้าไปใกล้ ตามด้วยนะครับต่อไปบุตรผู้น้อยเข้าเลยนะครับ จุดแล้วครับท่าน เทพดาวเหนือสอง รับประกันว่าช่างจิตการแรงนะครับ ครับร่มกลางสมบูรณ์ สำหรับ ยัง เทพดาวเหนือในร่มกลางสมบูรณ์นะครับ ต่อไปบุตรผู้น้อย เข้าเลยนะครับบุตรผู้น้อย ตามด้วยเทพวิหกเหินฟ้า